สวัสดีครับ ผมนายธนพงศ์ ลิม ECP สอง N นะครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเกี่ยวกับวิชาสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ครับ ข้อ หนึ่ง นะครับ เมื่อเศษส่วนไบนารี หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ ถูกลบออกจากเศษส่วนไบนารี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ผลลัพธ์ที่ถูกต้องคืออะไร ตอบข้อ D นะครับ เนื่องจากไบนารี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ลบไบนารี หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ จะเท่ากับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ลบกับวงเล็บ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เท่ากับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ลบ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ลบ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง จะได้ค่าเท่ากับ หนึ่งศูนย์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 จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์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 จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะเท่ากับ หนึ่ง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 จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ ข้อ สอง นะครับ มีค่าตัวเลข แปด บิต โดยที่ตัวเลขลบแสดงด้วยส่วนเติมเต็ม สอง ค่า เมื่อค่านี้แสดงเป็นทศนิยมมันจะกลายเป็นลบหนึ่งร้อย เมื่อค่านี้ถือเป็นจำนวนที่ไม่ได้ลงชื่อ ซึ่งต่อไปนี้เป็นค่าที่ถูกต้องในทศนิยม ตอบข้อ C นะครับ จาก แปด บิต คือ หนึ่ง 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 เท่ากับ สองร้อยห้าสิบห้า และ ร้อย เท่ากับ หกสิบสี่ บวก สามสิบสอง บวก สี่ เท่ากับ สองกำลังหกบวกสองกำลังห้าบวกสองกำลังสอง เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เลขฐาน สอง ครับ และ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เลขฐาน สอง เท่ากับ ร้อยห้าสิบห้า และ ร้อยห้าสิบห้า บวก หนึ่ง เท่ากับ ร้อยห้าสิบหก ครับ ข้อ สาม ครับ เมื่อมีการเพิ่มหลายค่าทางคณิตศาสตร์ ขอแนะนำให้เพิ่มค่าตามลำดับโดยเริ่มจากหมายเลขที่มีค่าสมบูรณ์น้อยที่สุด ข้อผิดพลาดใดต่อไปนี้ที่สามารถลดลงได้ด้วยวิธีนี้ ตอบข้อ B นะครับ loss of trailing digit หรือการสูญเสียของตัวเลขท้าย ข้อ สี่ ครับ เมื่อเครื่องมือเครื่องจักรถูกควบคุมโดยไมโครคอมพิวเตอร์ สิ่งใดต่อไปนี้มุ่งไปที่ความล้มเหลวที่ปลอดภัย ตอบข้อ D นะครับ ระบบหยุดโดยอัตโนมัติเมื่อตรวจพบสัญญาณการทำงานผิดปกติ ข้อ ห้า นะครับ ข้อใดต่อไปนี้คือการกำหนดค่าระบบที่มีความพร้อมใช้งานสูงสุด หลายระบบที่เชื่อมต่อแบบขนานจะถูกพิจารณาระหว่างการทำงานหากมีอย่างน้อยหนึ่งระบบกำลังทำงาน ตอบข้อ C นะครับ ระบบที่เหมือนกันสามารถ ระบบที่เหมือนกัน สาม ระบบที่มีความพร้อมใช้งาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในการเชื่อมต่อแบบขนาน ข้อ หก เลขฐาน สิบหก ใดต่อไปนี้ ซึ่งเป็นเลขฐาน สอง แบบ สิบหก บิต ที่ลงชื่อแล้วผลลัพธ์เป็นค่าล้นเมื่อคูณด้วย สี่ ตัวเลขติดลบจะแสดงในส่วนเติมเต็มของ สอง ตอบข้อ B ครับ ข้อ เจ็ด ข้อใดต่อไปนี้เป็นเหตุผลที่เหมาะสมว่าทำไมมันติสซาจึงถูกนำมาเป็นมาตรฐานในการเป็นตัวแทนจุดลอยตัว ตอบข้อ B ครับ คือจำนวนสูงสุดของตัวเลขที่สำคัญสามารถรักษาได้ ข้อ แปด นะครับ A negative and operation x NAND y of x and y is defined as not วงเล็บ x and y Which of the following is the logical expression that represent x or y by using NAND only? ตอบข้อ D ตอบข้อ B นะครับ จาก x or y เท่ากับ not วงเล็บ not x and not y เท่ากับ not x NAND not y จะได้วงเล็บ x NAND x NAND ด้วยวงเล็บ y NAND y ครับ ข้อ เก้า สถาปัตยกรรมใดต่อไปนี้ ตัวประมวลผลร่วมต้องการฟังก์ชันที่หลากหลายหน่วย ที่สามารถดำเนินการสองคำสั่งหรือมากกว่านั้นในแบบคู่ขนานในระหว่างรอบสัญญาณนาฬิกาด้วยการส่งคำแนะนำไปยังหน่วยการทำงานพร้อมกันหรือไม่ ตอบข้อ C นะครับ สถาปัตยกรรมของไมโครโปรเซสเซอร์ที่มีหน่วยประมวลผลมากกว่าหนึ่งหน่วยจากซูเปอร์สเกลาร์อาร์คิเทคเจอร์นี้เองทำให้แพลทินัมโปรเซสเซอร์สามารถประมวลผลคำสั่งได้มากกว่าหนึ่งคำสั่งต่อหนึ่งคล็อก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของ ซี พี ยู ที่ต่างจาก สี่ร้อยแปดสิบหก โดยที่ สี่ร้อยแปดสิบหก ทำได้ หนึ่งคำสั่งต่อหนึ่งคล็อก ข้อ สิบ นะครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นคำอธิบายที่เหมาะสมเกี่ยวกับเรด ตอบข้อ A ครับ คือเรดศูนย์เพิ่มประสิทธิภาพโดยการใช้สตริปดิสก์ อย่างไรก็ตามความน่าเชื่อถือค่อนข้างต่ำ เนื่องจากความเสียหายบนดิสก์แม้แต่แผ่นเดียวทำให้ข้อมูลทั้งหมดหายไป ครับ ขอบคุณครับ